เคยสงสัยกันไหมครับว่าจะมีบริษัทไหนที่สามารถสร้างอาณาจักรในธุรกิจที่สำคัญที่สุด อย่างธุรกิจสุขภาพได้ แถมยังสร้างเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งซะจนแทบไม่มีใครเจาะเข้าไปได้เลย วันนี้แหละครับ เราจะมาไขความลับของป้อมปราการแห่งนี้กัน สี่แสนเก้าพัน ล้านบาท โห นี่คือมูลค่าของ BDMS หรือบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนครับ ตัวเลขมหาศาลขนาดนี้เนี่ย มันบอกอะไรเราได้บ้าง อืม มันบอกถึงสเกลความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรที่เรากำลังจะเข้าไปสำรวจกันนี่แหละครับ และคำถามสำคัญก็คือ อะไรล่ะ ที่เป็นความลับเบื้องหลัง อาณาจักรสุขภาพที่ยิ่งใหญ่มหึมาขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันครับ เอาล่ะครับ เพื่อจะเข้าใจป้อมปราการนี้เนี่ย เราต้องเริ่มจากการมองภาพรวมทั้งหมดกันก่อนเลยว่า อาณาจักรของ BDMS เนี่ยมันยิ่งใหญ่แล้วก็แผ่ขยายไปกว้างไกลแค่ไหน เรามาดูสเกลของอาณาจักรนี้กันนะครับ คือไม่ใช่แค่ใหญ่ที่สุดในไทยนะ แต่ด้วยโรงพยาบาลในเครือเกือบ หกสิบ แห่ง แล้วก็มีเตียงรองรับผู้ป่วยอีกเกือบ เก้าพัน เตียง โอ้โห ทำให้ BDMS เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในระดับเอเชียแปซิฟิกเลยทีเดียวครับ นี่แหละครับ คือฐานที่มั่นของป้อมปราการที่ว่า แล้ว BDMS เขาบริหารจัดการอาณาจักรที่ใหญ่โตขนาดนี้ได้ยังไงกัน กุญแจดอกแรกเลยนะครับ ที่จะไขความลับนี้ก็คือ แผนแม่บทที่ต้องบอกว่าฉลาดสุดๆ ที่เรียกว่าโมเดล Hub-and-Spoke เนี่ยแหละครับ หัวใจของประสิทธิภาพทั้งหมดเลย แล้วโมเดล Hub-and-Spoke นี่มันคืออะไร พูดง่ายๆนะครับ มันคือการออกแบบเครือข่ายที่ฉลาดมากๆ คือให้โรงพยาบาลท้องถิ่นเล็กๆ หรือที่เราจะเรียกว่า Spoke เนี่ยทำหน้าที่เหมือนซี่ล้อ คอยส่งต่อผู้ป่วยเคสยากๆ เคสที่ซับซ้อน ไปที่โรงพยาบาลกลางขนาดใหญ่ที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง หรือ Hub ที่เป็นเหมือนดุมล้ออยู่ตรงกลางนั่นเองครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ลองมาตามดูการเดินทางของผู้ป่วยกันดีกว่าครับ เริ่มแรกเลยนะ ผู้ป่วยก็จะไปที่โรงพยาบาล Spoke ใกล้บ้านก่อน เพื่อรับการรักษาเบื้องต้น แต่ถ้าเกิดว่าเคสมีความซับซ้อนขึ้นมาล่ะ ก็จะถูกส่งตัวไปที่ Hub แบบไม่มีสะดุดเลยครับ ที่นั่นผู้ป่วยก็จะได้รับการรักษาขั้นสูงจากทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็เทคโนโลยีที่ล้ำสมัย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือผู้ป่วยจะยังคงอยู่ภายในเครือข่ายของ BDMS ตลอดทั้งกระบวนการทำให้การดูแลเนี่ยต่อเนื่องและครบวงจรจริง ๆ ความแข็งแกร่งของ BDMS เนี่ยมันไม่ได้จบแค่ที่เครือข่ายโรงพยาบาลนะครับ แต่มันยังลงลึกไปถึงการควบคุมทุกอย่างตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย ถ้าจะให้เปรียบเทียบก็เหมือนกับการคุมเส้นทางลำเลียงเสบียงทั้งหมดของป้อมปราการนี้ไว้ในมือนั่นแหละครับ ลองนึกภาพตามนะครับ แทนที่จะต้องไปซื้อยาหรือเวชภัณฑ์จากคนอื่น BDMS เลือกที่จะผลิตเองเลยครับ ตั้งแต่ต้นน้ำ นี่แหละคือการกุมชะตาตัวเองเอาไว้เลยทำให้ไม่ต้องมานั่งกังวลว่าของจะขาดไหม แถมยังคุมต้นทุนได้ดีกว่าคู่แข่งแบบเห็นๆเลยครับ พอมาถึงกลางน้ำ BDMS ก็มีบริษัทลูกอย่าง N Health ที่ทำหน้าที่รวบรวมบริการแลบต่างๆ และก็การจัดซื้อเอาไว้ที่ส่วนกลาง แล้วจุดที่น่าสนใจมากๆของเรื่องนี้คืออะไร ก็คือการรวมศูนย์จัดซื้อเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้ BDMS มีอำนาจต่อรองมหาศาลกับซัพพลายเออร์ระดับโลก คือซื้อเยอะก็ได้ราคาดีกว่าใครเพื่อนไงครับ แล้วก็มาปิดท้ายกันที่ปลายน้ำครับ เครือข่ายของ BDMS เนี่ยมันไม่ได้อยู่แค่ในรั้วโรงพยาบาลนะ แต่มันขยายออกไปถึงผู้บริโภคโดยตรงเลย ผ่านร้านขายยา Save Drug แล้วก็ BDMS Wellness Clinic ซึ่งมันก็คือการเก็บรายได้ตลอดเส้นทางการดูแลสุขภาพของผู้ป่วยได้มากขึ้นไปอีก ครบวงจรจริง ๆ โอเค มีเครือข่ายที่แข็งแกร่งแล้ว ควบคุม supply chain ได้หมดแล้ว แต่จะทำยังไงล่ะ ให้ทุกคนเลือกมาใช้บริการ นี่แหละครับ คือความลับข้อต่อไป นั่นก็คือกลยุทธ์ multi brand หรือการมีโรงพยาบาลสำหรับทุกคนนั่นเองครับ กลยุทธ์นี้ต้องบอกว่าฉลาดมาก ๆ เลยครับ ลองสังเกตดูนะครับ ไม่ว่าใครจะมีงบประมาณเท่าไหร่ หรือว่าต้องการบริการแบบไหน BDMS มีแบรนด์ที่ตอบโจทย์ได้หมดเลย ตั้งแต่กลุ่มพรีเมียมมาก ๆ ที่โรงพยาบาลกรุงเทพ ไปจนถึงกลุ่มคนไข้ประกันสังคมที่โรงพยาบาลเปาโล คือเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นใครก็อยู่ในเป้าหมายของเขาหมดเลย และผลลัพธ์ที่ได้มันก็สุดยอดมากครับ นั่นก็คือ BDMS สามารถกินรวบตลาดได้ทั้งหมด โดยที่แบรนด์ในเครือเนี่ยแทบจะไม่ต้องมาตีกันเองเลย ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ โอ้โห คิดมาดีมากจริง ๆ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีก เราลองมาเปรียบเทียบโมเดลเครือข่ายของ BDMS กับโมเดลแบบโรงพยาบาลเดี่ยวของคู่แข่งเบอร์ใหญ่อย่าง BH หรือบำรุงราษฎร์กันดูบ้างครับ โมเดลเครือข่ายของ BDMS เนี่ยอาจจะมีอัตรากำไรที่ต่ำกว่าก็จริง แต่ข้อดีคือมันมีความเสี่ยงน้อยกว่า แล้วก็ทนทานต่อวิกฤตได้ดีกว่ามาก เพราะมีฐานลูกค้าที่หลากหลาย ในขณะที่โมเดลของ BH ซึ่งกำไรสูงกว่า ก็ต้องยอมรับว่ามันเปราะบางกว่าเหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่การท่องเที่ยวมีปัญหา ป้อมปราการที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ไม่ได้หมายความว่าจะหยุดนิ่งนะครับ ในส่วนสุดท้ายนี้ เราจะไปดูกันว่า BDMS กำลังก่อกำแพงชั้นต่อไปยังไง เพื่อเตรียมรับมือกับอนาคตที่กำลังจะมาถึง อนาคตของ BDMS เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยเมกะเทรนด์ใหญ่ ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยคือสังคมผู้สูงวัยในไทยที่กำลังขยายตัวแบบก้าวกระโดด ตามมาด้วยเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงการแพทย์ที่โตขึ้นเรื่อยๆ และก็เทรนด์ wellness ที่ตอนนี้คนหันมาใส่ใจสุขภาพเชิงป้องกันกันมากขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ครับจะถูกรวมอยู่ในโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่อย่าง BDMS Silver Wellness and Residence นั่นเอง ตัวเลขนี้สำคัญมาก ๆ ครับ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่ง เท่า นี่คืออัตราส่วนหนี้สินสุทธิต่อทุนที่ต้องบอกว่าต่ำมาก ๆ เปรียบไปก็เหมือนกับมีงบดุลที่แข็งแกร่งเหมือนป้อมปราการเลยแหละครับ ซึ่งความแข็งแกร่งทางการเงินตรงนี้แหละที่ทำให้บริษัทสามารถลงทุนในโครงการใหญ่ ๆ ได้แบบสบาย ๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงเลย ถ้าเราลองมองผ่านแว่นของนักลงทุนระดับตำนานอย่าง Warren Buffett ดูนะครับ BDMS ก็คือตัวอย่างของธุรกิจที่ยอดเยี่ยม ที่มีความได้เปรียบเชิงแข่งขันที่ยั่งยืน หรือที่บัฟเฟตต์ชอบเรียกว่าคูเมืองทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งมากๆ คือเป็นธุรกิจที่คู่แข่งเจาะเข้ามาได้ยากสุดๆเลยครับ ไม่ใช่แค่มุมมองของบัฟเฟตต์นะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนในตำนานอีกคนอย่างปีเตอร์ลินช์ก็น่าจะเรียกหุ้น BDMS ว่าเป็นหุ้นประเภท Stalwart หรือหุ้นแข็งแกร่ง คือเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ที่มั่นคงมากๆแล้ว แต่ที่น่าทึ่งก็คือยังสามารถเติบโตได้เร็วกว่าภาพรวมของเศรษฐกิจซะอีก จากทั้งหมดที่ว่ามาก็คงจะเห็นภาพความแข็งแกร่งของป้อมปราการที่ชื่อ BDMS กันแล้วนะครับ แต่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามก็คือ ในโลกที่เทคโนโลยี และการแข่งขันมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วขนาดนี้ ป้อมปราการแห่งนี้จะสามารถปรับตัว และยังคงครองความเป็นเจ้าตลาดต่อไปได้อีกนานแค่ไหน อันนี้น่าติดตามกันต่อไปครับ